ใครที่ชอบกินอาหารใต้แล้วยังไม่เคยลองเมนูนี้บอกเลยว่าพลาดมากค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงส้มขาหมูผักกาดดอง วันนี้มีเลือกใช้ผักกาดดองเปรี้ยวคัดพิเศษตานกพิราบ มีทั้งแบบใจผักและแบบหั่นชิ้น สามารถทานได้เลยไม่ต้องล้าง หมักโดยกระบวนการธรรมชาติเปรี้ยวกลมกล่อมหั่นเสร็จแล้วพักไว้ตามด้วยหั่นขาหมูเผาค่ะ ตั้งหม้อนะคะใส่น้ำตามด้วยพริกแกงใต้แล้วก็กะปิอย่างดีค่ะ ละลายเครื่องแกงกับน้ำเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ตั้งน้ำแกงให้เดือดตามด้วยขาหมูเผาใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะเคี่ยวขาหมูเผาเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีหรือถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้นะคะ พอครบเวลาเราก็จะใส่ผักกาดดองเปรี้ยวตานกพิราบลงไป เมนูนี้เราจะใช้ทั้งเนื้อผักกาดดองและน้ำปรุงรสผักกาดดองจะช่วยชูรสให้แกงส้มของเราอร่อยยิ่งขึ้น ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อย ส่วนความเปรี้ยวเราจะได้จากผักกาดดองและน้ำผักกาดดองอยู่แล้วนะคะ เราจะเคี่ยวต่ออีก ยี่สิบ นาที แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ แกงส้มขาหมูผักกาดดอง เมนูแกงส้มจะขาดไข่เจียวไม่ได้เลยนะคะ วันนี้มิ้นก็จะเจียวไข่เจียวหอมแดงเพิ่มค่ะ ได้เวลามาเตรียมจัดเสิร์ฟเมนูอาหารใต้รสชาติจัดจ้าน อย่างแกงส้มขาหมูผักกาดดอง แค่เลือกใช้วัตถุดิบดีๆ อย่างผักกาดดองตานกพิราบ ก็มั่นใจได้ว่าสะอาดและอร่อยทุกเมนูค่ะ ผักกาดดองตานกพิราบสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือทางออนไลน์ก็มีนะคะ